สวัสดีค่ะบัตรนี้เป็นครั้งที่แปดสิบสี่ ตรงกับวันที่1กุมภาพันธ์2 5 6พรเข้าพเจ้าณชยาววิสุทธิศักดิ์รหัส30-4ขอเป็นวาจาสาธยายพิธมนมิถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พรคคามติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทียบเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจง มหาลุโมทนาในการสวดสาธยายของพระเจ้านี้ขอขอัมภาพคุณพระตัตนตรัไตยกูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของพระพเจ้าเป็นสมาธเทีนครแก่การสวดสาธยายนมต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราชันตุเทวตาสัตธรรมมุนิราชสาสุนันตุสาาักมโมกขัง สักเคกาเมจารูเปสิริสิขารัตเทจันตาริเกวิมานีทนีเปรัตเทจคาเมตรวนาคาเนเควัตถุมหิตเกเตภุมมาจยันตุเทวาชาธาทาวิสเมยาคาะคันทัพนาคาทิถันตาสันติเกยามุนิวาราวาจันนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสันนวการูอายมพทันตาธรรมสันนวการูอายมพทันตาธรรมสันนวการูอายมพทันตาบทสวนธรรมการสิทธิคาถาหน้าหมตัสสะภควตุอรตุสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าหมตัสสะภควตุอรตุสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าหมตัสสะภควตุอรตุสัมมาสัมพุทธัสสะ โทสวดสัจจการิยคัถานัติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสจาวัเชนัสสติเมหุนตุสัพพธาตัติเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสจาวัเชนัสสติเมหุนตุสัพพธานัติเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสจาวัเชนะสติเมหุนตุสัพพาบทสวดมหากรุณโกนาโถติอัง อธิกาคาถามหากรุณิกโกนาโทอัธายะสภะปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจเจวิเชนมาหุตุสพุตปะทวามหากรุณิกโกนาโทหิตายะสภะปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจเจวิเชนมาหุตุสพุตปะทวามหากรุณิกโกนาโทสุขายะสภะปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจเจวิเชนมาหุตุสพุตปะทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพะควาสเกสุวิหารติกบปิวทวัตถุสมิงมหาวนเนมหัตตาพิกุสังเคณสติงปัญจมเตหิพิกุสเตหิสเพเหว,วาวาหันเตหิทัาสหิจโกรกทาตุหิเทวตาเปยปวีเยนาสนิปติตาหุนติพะควันตังทัศนายาพิกุสังคันจะอตอตโคจ,จตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตธาโหศศยังโขพะควา สเกสุวิหารติกับปิระวัตุสมิงมหาวเนหัตตาพิขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิตพิขุสเตหิสเพเฮวะอรหันเตหิท่าสหิจารุกทธาตุหิเทวตาเยพุเยนะสนิปิติตาหุนติภักวันตังรัสนายาพิขุสังคันจายันูนะมยมพิเยนะภะกวะเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกมิตวพภะกวโตสันติเกปัญเจกคาถาภาษียามาติ อะระโคตตาเทวตาสยธาปินามะพะราวาปุริโสสมะจิตตังวาภาหังภาษาเรยยะภาษาทุตังวาภาหังสมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสยสุเทเวสุอันตรหิตาพรกโคโตปุรโตปตุระหังสุอะระโคตาเทวตาพะกวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังทั้งสุเอกมมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพะกวัตโตสันติเกมังคาทั้งอภาสรมหาสมโย ปวนันสัมิงเทวกายาสมาขตาอาขาัตตามหาอิมังธรรมมสมัมมยังทักิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติอัตโคอ,อัปปราเทวตาพระกวะโตสันติเกมังคาทั้งอภาสิตัตตัพิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมามังคังสุขสารถีวะเนตานิฆาเหตตว่าอินทิยานิลักขันติปฏิตาติ อตโคอปาราเทวตาพระกวลโตสันติเกมังคาทั้งอภาสิเชตวาคีรังเชตตาวาปริฆังอินทขีรังโอหัดจัมเมชาติจรลันติสุทาวิมาราจักขูมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปาราเทวตาพระกวลโตสันติเกมังคาทั้งอภาสิเยเกจิตพุทังสรนังคตาเซลติคัมมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปริปเรศันติติ โคภควาพิภูอมันเตสีเยพุูเยนะภิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสัมนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายาภิภูสังคันจะเยปิเตภิขเวเฮสุกติตามัทานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสัมนิปติตาไอเฮสุงเสยธาปิมาหังเอตัริเยปิเตภิขเว พระวิสันติอนาคตัตมทานังรันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางเอตตาปรมาเยวเทว,วตาสนิปติตาพระวิสันติสยะธาปิมยายังเอตตะหิยอาจิกิสามิภิขะเวเทวกายยานังนามนิกิตติยิสามิภิคเวเทวกายยานังนามมนิเตติสามิภิขเวเทวกายยานังนามนิตังสุนาตาสารุก,กังมนาสิก กโรธาภาสิสมีติเอวัมพันเตติโคเตภิภูพกวควโตปัจจโสสุภควาเอตถาวุจสิโลกมโนกสามมิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขาภรังปหิตตาสมหิตตาปุถุสีหาวสรีนาลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนนัมนาวินลาพิญโยปัญจสติตววันีกปิลวัตเวตโตมันติยิสัทธาสงเกสรนิรเต เทวกายาพิกันตาเตชานาธิพขาวโวเตจะอัตตปมกะรุงสุตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอเปเกสตมัคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอกสหัสสานังอมนุสานัมมัทธสูงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพิยาอหุงทันจัดสงอภิญญาญาววกิจตวานะจกุมาตโตมันตจยิสัทถาสกเกสระเนระเต เทวกายาพิกันตาติชานาถพิกโวเยวหังกิตายิสามิขครหินุปุพพโสสัตตาสหัสาวิยาคขากุมากาปิราวัฏถวัยที่มันโตจุติมันโตนัมันโตยัสสสิโนโมทมานาพิการมงพิกนังสมิงติงนังสหัสสาเหห์มาหตายขานันต์เตาวันิโนท่มันโตจุติมันโตนมันโตยัสสิโนโมทมานาพิการมงพิกนังสมิงติงนังสาตาขิราติสหัสสายาขานันต์เตาวันิโนที่มันโตจุติมันโตนัมันโตยัสสสิโน โมทัมนาพิกามงพิกนังสมิงติงนางอิเจเตโสราสหัสายขานันันตวันนิโนทิมันโตจติมันโตวันน้ววันโตยิสสิโนโมทัมนาพิกามงพิกนังสมิงติงนางเวสามิตาปัญจสตายขานันันตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันน้ววันโตยิสสิโนโมทัมนาพิกามงพิกนังสมิงติงนางกุมพิโรราชาคขาอิโกเวปุรัสสานิเวสนังพินโยนางสตาสหัสังยักขานังปัิรุปาสติ กุมพิโรดาชักขะหิโกโสปปะคาสิมิติงวนนางปุถิมันจาทิสังราชาทัตตะรัฐโธภาษาสติคันทัดพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสทศภาอโบนธนามามหาภาราทิมันโตจติมันโตน่าวันโตยสัสสิโนโมทมานาพิกามงพิลังสมิติงวนนางพักขีนันจาทิสังราชาวิลุณโธตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสทศภาอโบนธนามามหาภารา ปิมันโตจุติมันโตนัมันโตยศสิโนโมธะมานาภิกามงพิคุนังสมิงติ้งนางปัจติมันจ่าที่สังราชาวิโรปโขภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปิดตักษาภาโอนทนามามาหาภปาราีิมันโตจุติมันโตนะมันโตยศสิโนโมธะมานาภิกามงพิคุนังสมิงติงนังอุตตารันจ่าที่สังราชาโุโลตักปัสสสติ ยักขานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิทัสสาพระโหรทนามามหาภาราอิทิมันโตจติมันโตนวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกกมงพิกนังสมิงติงุนังปุริมาพิสังกตตารัถทักขิณีนัวิลูกโกปัจฉิเมนัวิลูกโกกุบิโรตระังทิสังจันตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันธัรมนาทั้งสุอเนกาปิระวัฒเวเตสังไมยาวิโนทาสา อาคูบัญจานิกาสัทธามายาคูเวนทุเวเคนทุวิภูจจวิภูโตสหจันทโนกามเสิโถจากกินุมันทุนิมันทุจะกปนาโทโอปมัญโยจากเทวสุโตจะมาตาวิจิตาเสโนจักนัพโโพนโรราชาเโนสะโพอาคูปัญจสิโกเจวติงพะรูสุวิยวัชสาเอเตจันเยฉราชาโนพันทัพาสหราชุภิโมธมานาพิการรมงุพิกลางสมิงตินังอัฐาคูนาภาษานาคา เวสาราสหัตจักกากัมภรสสตระอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฐาจากอาคูนาคาเยสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสมิติงนังเยนาคาราเชสหัสสหรันติทิพาทิชาปักขิวสุทธจักคูเวหายัสสาเตวนามาชปาตาจิตตาสุปันนัยติเตสนามังอภยันตธานาคราชานมาสีสุปันนโต เขมามากาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาะจัรนามังสุพุทธังชิตาวชิระหัตถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเสติธิมันตุยัสสัิโนตารกัญชาวาหาพิสมาอสุราธานเวคัสาเว,าาเวปจ,จิตติสุจิตติจ่าปะหาราโทนมุจีสห สตันจาปริปุตตานะังสพเพวโรจานามกาสนายิตตวะพระดิเงเสรนราหูพันธะมุปาขมุงสมัมโยฐานนิพัทสันติกขุนังสมิงติงนังอาโปจัตเทวาปตวีจวัตเตโชยโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายาสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัศเ,เตทัศตากายาสเพนนานันตะวน,นิโนที่มันโตติมันโตนะมันโต,นนตยสัสสิโนโมทมานาภิกกามุงภิกขนังสมิงติงนัง เวนทูจะเทวาสหีจะอิสมาจะทุเวยามาจันทสูเป็นิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตตาสุริยะสูป็นิสาเทวาสุริยามาคูปรกิตตานักขัตตาปุรกิตตวาอาคูมันทวราหกการะสูนางวสโวเศโทสกุปะคะปุริมทัโธทัตเสตเททัสะทากายาจพินนันตาวันนโนที่มัโตจุติมโตโนวันโตยะสสินโนโมทมานาพิกกามุงพิกกนังสมิงตินังอัฐาคูสหภูเทวสเชนักมกิสิศขาดิวะ อริตกาจะโรชาจอุมาภุพานิพาสีโนวารุณาสหธรรมมาจัจจุตาจอเนชกาสเรยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสเนสีโนทัศเสตทัศธากายาสพินนันตาวันนิโนี่มันโตจุติมันโตนัมันโตยะสีโนโมทุมานาอภิกรรมองค์หลังสมิติมินางสมานามหาสมานามนุษสามนุสุตตมาขิตาปทูศิกาอาคูอาคูมโนปทูศิกาอัฏฐาคภูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสนโนทเสตทศธากายาชาเปนนันตวันิโรีิมันโตจุติมันโตนันโตยะสัสิโนโมทมนาพิกขมงผูหนังสมิงติมนางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขณสาสหโอธาตคไคหาปามคขาอาคูเทวมิจฉนาสทามัตตาหรัคชามิสกาจัจสัสิโนทนายังอาคาปจุมโนโยทิสาภิวสติ พัศเสตถสัทธากายาสรรพินันต์ตาวุณิลโถท่มันโตจุกิมันโตนัมันโตยัสสิโนโมทัมนาพิการมงพิกนังเซมุนติงมังเขมิยาดุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิกการามเสตถาโชตินามาจะอาสวะนิมมานติโนอาคูอัตถาคูปาระนิมิตาพัศเสตถสัทธากายาสรรพินันต์ตาวุณิลโถท่มันโตจุกิมันโตนัมันโตยัสสิโนโมทัมนาพิการมงพิกนังเซมุนติงมัง สัพเพเตเทวานิกายาสัพเพนันตะวานิโนนามันวายเยนะอคันฉุงเยจันเยสัิสาสหะปวุชะตาติมัคีลางโอขะตินนัมนาสวังทักเกโมคัตารังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพัมมาปรัมโตจากปุตตาติมโตสหาสันนังกุมารติโสจากโสปาคาสัมพิตริมนังสหัสสะพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปโนจติมันโตพิสมากายโยยัสสัสสโส พระเสต็จสราอาคูปัญเจกะว่าสมุติโนเตสส่จัมจโตอาคาหะริโตปริวาริโตเตจัสเพปิกันเตสิณติเทเวสภมเกเมรัเสนาพิกามิปัสสะกันหัสมันที่ยังเอถักกันหัสทพันทัถาลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวารถาบาวโวมุจิตาโกจินังอิติตัตตมหาเสนกันหาเสนาอเปสัยิปานินาตระมาหัจจารังกตะวานะเพระวังเยถาภูสโกเมโคนะยันโตเสวิสุโกตถาโสดปิฏฐาวติ สังกุฏโัสยังวสีตัณจะสภังอภิญญาญาพราะวกิตตวานะจักุมาตโตมันติยิสถาโสเกถระเนระเตมารเสนาภิกันตาเตชานาถภิกโกเตจจะตากามัสตะลุสุตตะวะพุทธัสสะสะสนังวีตาราเคหิกปกามงเนสังโลกมปิอิจยุงสภเวิชิตตังสังฆามาภิยาคีตาเัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ บทสวดจงรัยะปละกรนนโมมพุทธตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปารเมสุราสิทธิพรมมาจักอินทาจจัตุโรกาคัมภีลักกาสมุทธาภูตุงคังคาจักสพมัชยะประสิทธิพวันตุเตชยาชยาธรณิทรณิทัตทิุทัตีนัตทีนาทีชยาชยาขาคนละตนลนิสัยนิไายไซเซนนาเมรุราชาปุระาชีชยาชยะ คำพีระโสมพีนาเคนธนาคีปีศาสจภูตะการีชยะชยยะทุนิมิตาโรคีชยะชยยะสิงคีสุทธาทานมุขขชาชยะชยยะวุณมุขขาสัตตาชยะชยยะจำปาทินาคากุรคันโตกชยะชยยะัจักลนตุรงสุการาผู้ชมสิงหาพยาพัทีปาชยะชยยะวุณมุขขาญาตาชิตตาชิตตาเสนาเรีปุรนสุทธินารดีชยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยะชยยะธรณิตะเรสธาสุชยย ชายาชายาธรณีสันติสภาชายาชายามังกรดัญญาพระวัคชายาชายาบุรุณายักเขีชายาชายาแล้วก็สีสุภาพุชักเตชาชายาชายาคำเมตตนาชายาชายาราชาธิราชศัสชัยาชายาปทวินสับพังชายาชายาอรันตาปัญเจกับพุทธสาวังชายาชายาเมหสุโรโรเรนเทวาชายาพรมาสุรโกชายาชายานาโควิรุณโกวิรุปภะโกจันทิมาโรภิ อินทวจาเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจเจอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตะตโกอัฐารัสมหาเทวาเศรษฐิตาภาษาอาทโยอิสินโนสาวกาสภาชยยราโมกวันตุเตชยธรมโมจะสังโคจะทสสะปารโรจะชยยกังเอเตนะชยยะเตเชนะชัยยะสดีกวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะสดโอตุเตชัยยมังคารังชยโยปิจัสสัสสิมโตอยังมัสสัสจปาปิมตุปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมติตา ช้ยตถาธาภามักขานามิเฮสิโนใยโยปิพุทธศาสตร์สิรมโตอรย์อะยังมาลสัจจาปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาใชยตตาาอินทักขนามิเฮสิโนใยโยปิพุทธศาสตร์สิรมโตยังมาลสัจจาปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาใชยตถาเทวะขานามิเฮสิโนใยโยปิพุทธศาสตร์สิรมโตยังมาลสัจจาปิมโตปราชโย โอโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตัฏฐานสุปนักขณาเมหิสิโนใชโยปิพุทธัสสะสิบมัโตไอยังมารัสสะตัปปายมัโตปราชโยโอโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตัฏานาขะข้าหามิหิสิโนใชโยปิพุทธัสสะสิบมัโตไอยังมารัสสะตัปปายมัโตปราชโยโอโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตัฏานสัพพะมักขณาเมหิสิโนชยันโตโพธิยาโมเรสเปยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหุิเชยะสุ ชัยยมังคะเรอปาราชิตตาปันลังเกสิเซปทตวิโูคะเรอภิเซเกสภะพุทธานังอคปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะรังสุปะพาตังสุวิตตังสุขโนสุภุโตจะสุทขังพมัจจาริสุปัทถินังกายะกัมมังวจากัมมังปทักขินังปทักขินังนโมกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะรัปันตเถรปัทถินเณเตอัถรัตนสุกิตาวิรุณหาพุทธ萨สาสเสนารูปคาสุกิตาโหตาสหสภพหิญาติภิ สุนันตุพนโตเยเทเว,ะวะอฉลิมทั้นในติกตาทิคายุกาสะทางหุตุสุขทางหุตุสภัฏาลักขันตุสัพพสัตนาลักขันตุชินาสาสันนังยากาจีปัต,ตนาเตสังกเพปปลุนปุเรนตุนโมมะโนรัทาวิตตก,กาเลปวัสันตุวสังวรสาเวลาหักาโลคาจุป,ปัตถวาเตสังวินิวาเรนตุจัสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะสาระหัง บทสวดธรรมะนิยามาสุตตังเอวามีสุตตังเอกังจมิยังพะกขวาสาวตัติสาวัตทิยังวิหารติเชแตวเนอนากบปิติกัสสะอารามิตตตะ,ตะโพกพะกขาวาพิขูอามันเตสีิพิขาวติพะทันเตติเตพิขุพะกขาวโตปัจจโสสุพะกวาเอตตะเทโวโจอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังนิตาวะสาธาตุธรรมติตตา ธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจาติตังตถาคตโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวอพิสมิตวาอาขิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิภัสติตนิกรติสเพสังขารานิจาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมมทธิตตาธรรมนิยามตา สเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุตตะวาอภิสเมตะวาอาคิตเติเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิภัชติตนิกรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุตตวาอภิสเมตะวา อาคิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวรติวิพัสสติตนิกรติสพเพธธรมานตาติอิธมะโวจักภควาอัตตมนาเตภิขูภควโตภาสีตังอภินันทุนติบทโสภเทธธกัดละตะัตตาถาแปลอติตังนานวาคะเมื่ยนะนปติกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึอองเขาวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะฮีนันตัง ปัตันจาอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัดตัตัตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุปโรุเยยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจำแจ้งไม่งอนเงันขอนแคนเขาคงเขาควรพ่อครูในการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจจมาตัปังโกชัญญามะระนังสุเว ความเพียรไปกิจทีต่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนโสังพร,รันตีนมหาสีนีนมัดจุนาประการผันเพียนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงาหัระตมตันติตังตังเวฟเตกัดัตโตติสันโตติกเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมเขาเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจท้านั่งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวชคัมจะเวคณะแปลสภเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เทียงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจตตายไปสเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวังชีวิตตังชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอ,อาวัตสังมยามริตตพังอันเราจะเป็นตายเป็นแท้มรณะานะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมเฮตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง ว่าร่างเมยเยีตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตากคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาณโนขันปัสสัจวิญญาณชุดโตอันเ่าทิ้งเสียแล้วอธิเศสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน ตารินคารังอีวาประดุดดังว่าท่านไม้และท่านฟืนนี่รัฐถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวันจะสังข่าราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิโรชันติทั้งเกิดขึ้นแล้วย่มดับไปเตสังูสมงสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่นสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งพวงกำลังตายอยู่ว่าลิงสูจะมริเสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย กะเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถิเมเอถัสังเสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยเกฎส่วนเมตตายังกินจิตยังกินจิตกุสรังกำมังสะเพหิปาเตหิกตังปุญยังโนนอโมทันตุสุนัตนตุโนตเยเทเวาอสมิงท้าเนธิกาตาตีกายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุทุขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุขาปมุนจันตุ สภัยญาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมวจันตุสเพยญาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมวจันตุสพเพปิสาสัยเายขาสัพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมวจันตุสพเพอาจาริปััชยญาสุกิตาหุนตุทุกขาปมวจันตุสพเพนักขตตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมวจันตุสัพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาปมวจันตุสพเพสามตินังชมิชนตุโว บทสวดวิชาหลวงปู่ทวดนโมโคติสัตโตคันติมายะอิติข่าววานโมโคติสัตโตคันติมายะอิติข่าววานโมโคติสัตโตคันติมายะอิติข่าววา <c oughs> ปฏิาภาณปาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิรษนทุปเปคะเรปุทติตะเลตะหิงระหิง ตาธรรมมาทานีพระวันตุภูจิตาโสถิงกรณลิติทาวิหารมันเลรที่ราชมะชานวกาจพิขาวโวสารามิกาธนปติอุปัสการามาจะเทสานิขมาจะอิสราสักปานาภูตตาสุขิตาพระวันตุเตชาราผู้ชาเอปิจะอันทัศมวาสังเสริชาตาทวุปปาติกายินญาณิกังธรรมวารางปจิตเตสเพปิทุุขัสกัลลตุสังขยังท้าตุจิรังสตังคัมโมธรรมัตถราจปุคราสังโคหตุสมะโควะอัถายะจะหิตายะจะ อัมเหระกัตตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวิทิงสปาปุเยยามะธรรมเณยปเวทิเตปสัมนาหุตุสเปปิปานิโนพุทธาสาสเสนสำมาตาราปเวชันโตกาเรเทวุปวัสตุพุทธิภาวะสัตตนาวิทังเนตุเมทนิมมาตาปิตาจัตตาชังนิจังรัตติปุตตังเอวังธรรมินาจาริโนพจนและกัตตุสัพพาเทวตาโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาปยาปัตตาจะนิปยาโสกปัตตาจะนิโสกังตุสเปปิปานิโน พิตาวะตาจะทมิห้สัมปทางปัญญสัมปทานจะเพเทวามโนทันตุสภสัพติสิทธิยาทานังทัตันตุสัพพายาสีลังเระขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุชัดฉันตุเทวตากาตาสุมังคนคาถาขุนตุสภังสุมังคารังละขันตุสัพภเทวตาสัพพุทธานุภาเวนสุทิขุนตุนิรันตระขุนตุสภังสุมังคารังละขันตุสัพภเทวตาสัพภธรรมานุภาเวนสุทิขุนตุนิรันตระขุนตุสภังสุมังคารังละขันตุสัพภเทวตาสัพภสังฆานุภาเวนสุทิขุนตุนิรันตระ สเพพุทาพระปตาปัญจกยังพระรหันตานัจจติชนะระคัมเพิญสัพพโเพพุทาพระปตาปัจจยังพระรหันตานัจจติชนะระคัมเพิญสัพพโสสเพพุทาพระปตาปัจจยังพระรหันตานัจจติชนะละคัมเพิญสัพพโสสเพพุทาพระปตาปัจจยังพระรหันตานัจจติชนะะคัมเพิญสัพพโสเพพุทาพระปตาปัญจัยังพระรหันตานัจจติชนะละคัมเพนญสัพพโสสเพพุทาพระปตาปัจจยังพระรังหันตานัจจติชนะระคัมเพิสัพพโส สพีพุทธาพระปตามจะยังพระรหันตานัเตชะนราธรมทมสโสสเพียพุทธาพระปตามจะยังพระรัหันตานันจเตชะาธรมพทิสสพพยพุทธาพระปฏาตาปัญจกยังพระรังหันตานันจเตชะนราธรรมทธมิสสะพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าได้สวดสาเนี่ยเพื่อมนี้าพเจ้าขอ,าขอน้ำเก้าอุทิศไหวแด่เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมราชินีนาถพระมราชนนีพันปีหลวงที่เสด็จสู่สวรรค์คารายขออันิส้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยทรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุขมั่นคงเป็นสมมาอาที่มันชอบทำคำว่าไม่มีอาุายยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมบคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงมีความดีงามตลอดกาลแนานอีทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้โมทนาสาธุการในบุคคลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมสงฆ์อนุภาพแห่งมงคลประสูติวัตถุมงคลพรติีตายเลื่อสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบสี่ไดจัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพระธรรทานุภาพเทวานุภาพและวิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิทธมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเสสาาธธุุ